สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย ผมไทเกอร์ฮอตนะครับ ถูกดีมีมาตรฐานรุ่งนภานะครับ สาขาบัวลายนะครับ มาพบกับพี่น้องป้องปายคือเก่านะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ กรณีที่ ตู้แช่เครื่องดื่มนะครับ ขึ้นเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ ทางบริษัทก็ให้ความรู้เบื้องต้นมานะครับ วันนี้เราก็ได้แก้ปัญหาไปแล้วนะครับ ซึ่งกะสิบอกต่อสำหรับพี่น้องนะครับ คนใดที่มีตู้แช่เครื่องดื่มนะครับ วันนี้ก็จัดโปรไปเรียบร้อยนะครับ 7 วันลดแรงนะครับ ของถูกดีมีมาตรฐานของเรานะครับ 7 วันลดแรงนะครับ ก็จะมีสินค้า ป้ายเหลืองลดราคานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาเข้ากรณีตู้แช่ขึ้นเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ทางบริษัทของตู้แช่ก็ได้ โทรมา แก้ปัญหากันเบื้องต้นนะครับ แก้ปัญหากันเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานะครับ ปิดเครื่องนะครับ ปิด อันดับแรกนะครับ อันดับแรก โทษนะครับ ให้เรา กดปุ่ม power ปิดเครื่องก่อนนะครับ power ปิดเครื่องนะครับ ปิดเสร็จนะครับ กดแช่ไว้ นะฮะ เราก็ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ มาทำความสะอาดรังผึ้งนะครับ จะมีรังผึ้งนะครับ ใช้ รังผึ้งข้างหลังนะครับ ใช้แปรงนะครับ ใช้แปรงนะครับ แปรงอ่อนๆ ทำความสะอาดฝุ่นนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับที่สองนะครับ อันดับที่สอง อันดับที่สองนี้จะเป็นการเปิดปุ่ม power ขึ้นมานะครับ ปุ่ม on off นะครับ เปิด power ขึ้นมานะครับ กดแช่ไว้นะครับ เครื่องก็จะทำงานขึ้นมานะครับ แต่เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วไม่หายนะครับ เราทำการ set up ใหม่ นะครับ ทำการ set up ใหม่ โดยการกดเครื่องหมาย ปุ่ม on off power นะครับ และก็ปุ่ม set นะครับ กดลงพร้อมกันนะครับ กดลงพร้อมกันเลยนะครับ กดลงพร้อมกัน ประมาณ 3-4 วิ 3-4 วินะครับ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะฮะ จะทำการเซตแล้วก็หายไปนะครับ อุณหภูมิของเราก็จะเข้าเป็นปกตินะครับ แบบนี้นะครับ กรณีแก้ปัญหา ตู้แช่ อุณหภูมิของตู้แช่นะครับ เกิดเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะฮะ ขึ้นมานะครับ ทำให้อุณหภูมิไม่ปกตินะครับ ก็คือกดปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเซตนะครับ ลงพร้อมกันนะครับ ประมาณ 3 4 5 วินะครับ ประมาณนี้นะครับ ระบบก็จะรันปุ๊บนะครับ เครื่องหมายสามเหลี่ยมก็จะหายไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับวิธีแก้ปัญหากรณีตู้แช่เครื่องดื่มของเรานะครับ ขึ้นเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ตู้แช่ของเราก็ปกตินะครับ ผมไทกะฮอตนะครับ มื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ปราศจากโควิดนะครับ คลิปหน้าก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องกันใหม่นะครับ ผู้ใดที่เพิ่นเปิดร้านก็สู้ๆ กันไปนะครับ ขอให้ผ่านนะครับ ผมวันนี้ไทกะฮอตก็สวัสดีครับ